สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปุ๊กกี้ Very Good นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปบุกร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าอร่อยสม
ในระหว่างที่เราเดินทางกันไปนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศภูเขานะคะ อากาศดีๆค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะใกล้ถึงกันแล้วนะ ดูสิข้างทางก็จะมีใบไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ ที่นี่นะคะจะบรรยากาศดีที่สุดเลยนะคะ ตอนช่วงอากาศเย็นและก็ค่อนข้างหนาวนะคะ ใกล้ถึงกันแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคะ พอเข้ามาถึงปุ๊บ โอ้โห ทุกคน ร้านรุ่งโภชนานะคะ ก็จะมีรถเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค มาถึงแล้วค่ะ ไปดูด้านในกันเลยทุกคน อ่ะ เปิดประตูเข้าไปค่ะ ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ โอ้โห ดูสิ ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โภชนากันแล้วนะคะ เขามีเมนูหลากหลายเลยนะคะ ทุกคน มีทั้งปลาเนื้ออ่อนชูชีนะคะ แล้วก็แกงป่าปลาคังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ปลาจุ่มที่ว่าชื่อดังจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ในระหว่างรออาหารนะคะ ก็นั่งเมาท์มอยหอยสังกันใหญ่ ดูสิ <laughs> แล้วก็ดู อ้าว มาพอดีเลยค่ะ ปลาจุ่มของเรา โอ้โห แล่เนื้อมาอย่างขาวอย่างสวยเลยค่ะ
ใช้บน
เราก็เริ่มบรรเลงอาหารกันเลยค่ะทุกคน ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่า คนละหนกคนละนับคนละคำนะคะ ดูสิ ปลาเดือดปุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีแกงเลียงกุ้งสดนะคะ ดูซิ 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 อ่ะ มาดูหม้อไฟกันก่อน โอ้ย กลิ่นหอมมากค่ะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยหลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันนะคะ ระหว่างทางก็ซื้อขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ Very Good กันเยอะๆนะคะ